การคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประจำปีพุทธศักราช 2567 คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดอนแก้ว มีจำนวนทั้งหมด 7 คน โดยมีนางศรีพันธ์เขียวทองเป็นหัวหน้าคณะทำงาน มีที่ทำการตั้งอยู่บ้านตำหนักใต้ หมู่ที่ 2 ตำบลดอนแก้ว อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีสถานที่ที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดเก็บเอกสารอย่างเป็นระบบ มีฐานข้อมูลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน คณะทำงานมีการวางแผนพัฒนาบทบาทสตรีที่สามารถปฏิบัติตามแผนได้อย่างเป็นรูปธรรม ตำบลดอนแก้ว มีการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทองค์กรทั้งหมดจำนวน 9 องค์กร คิดเป็น 100% ปัจจุบันมีสมาชิกแล้วจำนวน 1,906 คน ด้านการบริหารจัดการหนี้ในระดับตำบลดอนแก้ว สามารถบริหารจัดการหนี้ได้เป็นอย่างดี จนทำให้ตำบลดอนแก้วไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระ ด้านการส่งเสริมสนับสนุนอาชีพและรายได้ แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดอนแก้ว มีการส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน เพื่อประกอบอาชีพและได้รับการอนุมัติแล้วจำนวนทั้งหมด 67 โครงการ ปัจจุบันมีลูกหนี้อยู่ในระบบจำนวน 8 กลุ่ม และยังมีการสนับสนุนอาชีพให้กับสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในตำบล ให้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 1 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มน้ำจิ้มซีฟู้ด ECM มีการส่งเสริมช่องทางทางการตลาด เช่น การจัดหาพื้นที่จำหน่ายให้กับสมาชิก มีการประชาสัมพันธ์ทาง Facebook และเว็บไซต์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสารภี ช่องทางไลน์ และการจัดแสดงสินค้าในพื้นที่ต่างๆ นอกจากนี้ ยังส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้เกิดอาชีพได้ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว สร้างความมั่นคงทางอาหาร และมีการส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น การทำกรอบเค็ม การทำไข่เค็ม และการทำน้ำยาล้างจาน ด้านการพัฒนาศักยภาพและองค์กรสตรี มีการฝึกอบรมอาชีพการทำกรอบเข็มแก่สมาชิก ซึ่งมีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมดจำนวน 50 คน นอกจากนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ยังมีการส่งเสริมสมาชิกกองทุนให้มีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น การมีส่วนร่วมในการดำเนินการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนในพื้นที่ตำบล ซึ่งสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่ได้ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือครัวเรือน รวมถึงเป็นแกนนำและส่งเสริมให้สตรีมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นแบบอย่างตามแนวทางวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง และขยายผลสู่ครัวเรือนในชุมชน โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม เช่น การส่งเสริมให้สตรีในชุมชนมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตย การมีส่วนร่วมในกิจกรรมพัฒนาชุมชน การมีส่วนร่วมในเวทีประชาคม เพื่อจัดทำแผนชุมชน การมีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ด้านการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดอนแก้ว ได้สร้างความเข้าใจในกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไม่ว่าจะเป็นด้านสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นในเขตพื้นที่ตำบล ผลการดำเนินงานของกองทุนและคณะกรรมการขับเคลื่อน ผ่านทางช่องทางสื่อสารทางออนไลน์และออฟไลน์ ให้สาธารณชนได้รับทราบ อีกทั้งยังมีการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการดำเนินงาน เช่น การร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ การร่วมอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ตามนโยบายผ้าไทยใส่ให้สนุก มีการใช้กลไกของคณะทำงานขับเคลื่อน เช่น การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกที่มาขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินหมุนเวียน และให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษากิจกรรมการดำเนินงานของสมาชิกที่ได้รับการอนุมัติโครงการเงินทุนหมุนเวียนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้ง พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานให้องค์กรทราบอย่างต่อเนื่อง มีการใช้กลไกของคณะทำงานขับเคลื่อน เช่น การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจให้กับสมาชิกที่มาขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินหมุนเวียน และให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษากิจกรรมการดำเนินงานของสมาชิกที่ได้รับการอนุมัติโครงการเงินทุนหมุนเวียนอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยเดือนละ 1-2 ครั้ง พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานให้องค์กรทราบอย่างต่อเนื่อง